สวัสดีค่ะ It's me P'Koi Expert Crew by P'Koi นะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับน้องอีฟนะคะ น้องอีฟ she was an English teacher and she has worked hard to chase for her dream for one year before she became a cabin crew. Please welcome น้องอีฟค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะน้องอีฟ น้องอีฟ can you just tell us more about yourself, please?
ค่ะสวัสดีค่ะ My name is Eve นะคะ uh, I am graduated at from Srinakharinwirot University in English major and voice minor ค่ะ
อืม
and I was a private tutor at as a freelancer
อือหือโอ เค
and now right now I'm still enjoying flying.
Okay, I do. I do still enjoy flying too. โอเค น้องอีฟที่นี้อยากจะถามว่าน้องอีฟอะใช้เวลาประมาณเกือบปีใช่ไหมประมาณปีหนึ่งในการในการสมัครแอร์ไปสมัครที่ไหนมาบ้างนะ
ใช่ โหเกือบจะแทบทุกสายค่ะ Asiana Korean Eva Qatar Airways
อืม
Emirates
อือหือ
อืม Vietjet แทบจะทุกสายเลยค่ะ
ก็คือทุกที่เราก็เราก็ไม่ได้เลือกที่เลยเราก็ไปหมดอะไรเงี้ยเออโอเค่ทีนี้ก็
ใช
let's go straight to the point was we want to know about all the process at Nok Airlines mm-hmm. and all your tips and techniques
โอเคค่ะ
for for the kids.
It's just like a normal process เอออันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงทั่วไปเลยค่ะ
อือหือ
แล้วพอหลังจากนั้นก็คือเป็นการ chit chat like a Qatar Airways ก็คือ
In Qatar Airways อือหือ
ทุกคนจะเข้าไปในห้องประมาณ สามสิบ คนนั่งแบบล้อมเป็นครึ่งวงกลมค่ะ
อือหือ
แล้วก็แต่ละคนก็จะได้คำแบบแบบคำศัพท์ แล้วก็พูดออกมาภายในหนึ่งนาทีค่ะ
Okay. Okay.
เอ่ออีฟได้เป็นคำว่า letter
Letter letter จดหมายนะคะ
ใช่
จดหมาย มันเป็นมันเป็น was it a word or a sentence ที่จับขึ้นมา
It's a word.
What's a word โอเค แล้วตอบว่าอะไรตอบว่าอะไรไหน
อีฟก็ตอบไปว่า
ลองตอบสิ
อืม in the past many people uh, use the letter to write about their feeling that you miss your family, you miss your uh, partner,
อือ ฮึ
and right now that's very different because right now we have a technology to use the Line or Skype to talk with each other.
อืมโอเค เราเราคิดว่าทำไมเราถึงผ่านอ่ะรอบนี้chit chat คิดว่ากรรมการดูอะไรบ้างคะ
คิดว่ากรรมการอะดูในเรื่องของแบบว่าการแก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าแบบว่าเฮ้ยเราได้คำศัพท์อะไรมาซึ่งเราอะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราอะได้คำศัพท์นี้มา
อืม
บางคนอาจจะได้แบบว่าดนตรีบางคนได้ความรักได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะได้ศัพท์ยากๆอย่างอย่างเช่นได้เรื่องการเหยียดสีผิว
อ๋อโอเค
เขาก็จะดูว่าเฮ้ยเราสามารถเอาคำคำเนี้ยค่ะมา
โอเค
adapt ใช้มาพูดต่อหน้ากรรมการได้ยังไงซึ่งมันมีเวลาคิดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วพูดออกมาภายในหนึ่งนาที
อือฮึ
ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะแบบ เราก็นึกไม่ออกว่าแบบ อุ๊ย เราจะพูดยังไง ซึ่งมันก็เป็นสถานการณ์ด้นสด
อ่าอ่า
อา ซึ่งอันเนี้ยคือเหมือนเราอะ เขาก็จะดูว่าเราอะสามารถที่จะไปดีลกับสถานการณ์บนเครื่องได้ไหม เวลาเราเจอปัญหากับผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องค่ะ
จริง อืมเห็นไหมแค่แบบ chit chat นี่พี่ๆกรรมการเขามองไปได้หลายอย่างถึงการทำงานบนเครื่องของเราเลยนะเอ่อเพราะฉะนั้นขอการเตรียมตัวนิดนึงด้วยได้ไหมถ้าเกิดว่าต้องไปเอ่อเข้า
ใช
process chit chat เนี่ยน้องอีฟเตรียมตัวยังไงคะ
การเตรียมตัวง่าย ๆ เลยค่ะ สำหรับทุกคนเลยนะคะ คือเราอะ มันจะมีคนก่อนหน้าที่แบบว่าไปสัมภาษณ์มาแล้ว เขาก็จะมาเขียนว่า เฮ้ย วันเนี้ยเราได้คำศัพท์คำนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนน่ะค่ะ เอา process ที่เขาแบบเคย เคยแบบไปสัมภาษณ์มาแล้ว เราก็เอาคำศัพท์นั้นมาเขียนในกระดาษ
อืม
แล้วก็พับเป็นอันเล็ก ๆ ใส่กล่อง แล้วเราก็แบบว่าหยิบจับมาฝึกพูดทุกวัน
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย มันก็ช่วยเราได้พอเวลาเราไปเจอสถานการณ์จริง
อืม
อย่างเงี้ย เราก็จะได้ไม่ตื่นเต้น แล้วก็แบบ อุ๊ย เราได้คำศัพท์นี้เราเคยฝึกมาแล้วนะ
อืม
เราก็สามารถพูดออกมาได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงก็คือลดความตื่นเต้นได้ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นคำศัพท์คล้ายๆที่เราเคยเจอแล้วก็คือการฝึกอยู่ที่บ้านด้วยตัวเองนั่นเองโอเค
ใช่ ค่ะ
excellent เลิศมากเลิศมากอ่ะเราพอผ่านตรง chit chat แล้ว what was the next process for you?
The next process is group discussion ค่ะ
Group discussion. What what do you think they look for in this process?
Look for a teamwork, just help each other together and brainstorming over the result and then show to the
Show the interviewers.
interview, yes.
Okay. Apart from teamwork skills that they look, what what do you think are other elements that they also look for in the group discussion?
มันเหมือน look for เหมือนแบบว่า การรวมหาคำตอบคำตอบหนึ่งที่จะมา present ให้ได้อะค่ะแล้วก็
อืม แต่พี่ก็ว่าหลักๆอะค่ะ
เหมือนการช่วยเหลือคนอื่นด้วยอืม
อืม
เหมือนว่า เฮ้ย เราสังเกตว่าเพื่อนคนนี้เรายังไม่ได้ตอบเลยนะ เราอาจจะแบบส่งให้เขานิดหนึ่งว่า เหมือนเป็นการช่วยเพื่อนน่ะค่ะ มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กนั่นเอง ถ้าเขาเห็นเราว่า
อืม
เฮ้ย คนเนี้ยเหมือนแบบ เขาเรียกอะไร มีน้ำใจแบบว่าคอยช่วยเพื่อน
อ่า okay, like being such a supportive friend or supportive candidate at that moment.
เออ
Now, even how did you perform while you were in that group discussion?
Um, I support the idea a lot ค่ะ and help each other to help the some friend that they don't talk too much and send the the intention that I want you to speak more.
อ่า okay, like how about you?
Mhm.
What is your idea? อืม okay.
Yes, and support my friend together.
อื ม
Don't blame that, "Oh, your idea is not good, that that is not good to do
อ่า ไม่ได
in this interview."
้ ก็คืออย่าอย่าไปสร้าง conflict ในกลุ่มนะ <laughs> เน้นทีมเวิร์กเน้นทีมเวิร์ก
<chuckles>
อ่ะ
And don't talk too much นะคะ
โอเคทำไมอะทำไมพูดทำไมพูดเยอะไม่ดี
in group discussion. พูดเยอะมันก็ไม่ดีค่ะ เหมือนว่าเขาก็จะดูว่า เฮ้ย เหมือนคุณทำงานเป็นคนเดียว โดยที่แบบ เฮ้ย คุณไม่ดูเพื่อนร่วมงานเลยเหรอ คนนั้นเขายังไม่ได้พูดเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบพูด
อืม
แต่เราก็แบ่งไป แบ่งประเด็นให้เพื่อนคนอื่นเขาพูดบ้างก็ได้ค่ะ
อืม
เหมือนการช่วยกันและกันมากกว่า
จริงเอออ่าเห็นไหมเออก็แต่มีทัศนคติแบบนี้ก็เลยผ่านอ่ะผ่านอีกแล้วผ่านอีกแล้ว
<chuckles>
อ่ะพอพอผ่านกรุ๊ปแล้วยังไงอีกคะ
พอผ่าน group discussion เขาก็ เขาจะประกาศผลในเว็บไซต์อีกทีค่ะว่าใครผ่านบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเป็น
ค่ะ
Final Interview แล้วตัวต่อตัว
อืม
แต่ว่าของอีฟเนี่ยก็คือจะเข้าไปประมาณ ห้า คนต่อกรรมการเป็น
Final
Final ใช่ค่ะเขาก็จะถามยิงคำถามในแต่ละคนเลยว่าแบบ
อืม อ๋อ
ทำไมคุณถึงอยากเป็นแอร์อะไรอย่างนี
อื้
อืมแล้วก็ข้อดีข้อเสียของตัวเอง
มคือ อืม ค่ะ เอา give give us five final interview questions that you got ต้องไม่ต้องที่นกก็ได้แบบอาจจะเป็นแบบว่าที่อื่นเลยที่คิดว่าแบบเด็กๆต้องรู้
ค่ะ
Okay, five five interview questions that we should know we want to apply for a cabin crew ที่ต้องเตรียมโดนชัวร์อย่างเงี้ย ปีหนึ่งที่ผ่านมาห้าคำถามเนี้ยโดนตลอด
โดนชัวร์ๆแน่นอน ทำไมถึงอยากเป็นลูกเรือคำถามแรกเลยคำถามที่สองข้อดีข้อเสียของตัวเองค่ะอันดับที่สามคุณรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทของเราบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วทำไมเราถึงเลือกคุณให้เข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของบริษัทของเราแล้วก็คำถามแปลกๆอาจจะมีแบบว่าเขาถามว่าดูหนังเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรหนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านคืออะไรมันสามารถ
อ่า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 
เหมือนเขาก็จะดูทัศนคติของเราค่ะพี่ก้อยว่าแบบว่าเฮ้ยเราสามารถมาอิงให้มันใช้เข้าร่วมกับการ apply การสมัครแอร์ได้ไหมด้วย
ทุกอย่างลิงก์ทุกอย่างลิงก์หมด
ทุกอย่างลิงก์หมด
เอะอะเอะอะลิงก์ยังไงก็ไม่รู้ว่าแต่ลิงก์หมด
<laughs> ลิงก์เก่ง
อ่าโอเค
<laughs> สมมุติว่าเราอ่ะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบ practice เหมือนแบบอีฟชอบ quote อยู่ quote หนึ่งมากคือ practice makes perfect คือเหมือนว่าทุกคนอ่ะสามารถทำให้ให้ความฝันของเราเป็นจริงได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเรายังไม่ได้แอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนสามารถฝึกฝนได้โดยการแบบไปเตรียมหาความรู้ข้อมูลของบริษัท หรือแบบว่า process ต่างๆที่คนเขาเคยมารีวิวแล้วอย่างเงี้ยเราก็มาฝึกฝนของตัวเองก็ได้ค่ะพี่ก้อยอืมมันก็ช่วยทำให้เราอ่ะมันเหมือนเป็นทางลัดอย่างหนึ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จที่เราอยากจะเป็นแล้วเราก็ตั้งใจให้เป็นให้ได้
อืม เออเอานี่คือจบจบคลิปแล้วนะ นี่คือสรุปสรุปจบแล้ว อ่ะก็คือหนึ่งหนึ่งเราเป็นเด็กแบบยุค สองพันสิบเก้าเนี่ยหนึ่งชีวิตติดรีวิว แต่เราติดรีวิวในด้านที่ดีไง
ใช
เออ่เราก็คือเป็นการไปเตรียมพร้อมหาไปการอ่านประสบการณ์จากพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ หรือว่าฟังคลิปพี่วันนี้ก็ได้อ่ะแล้วก็ study company profile ใช่ไหมแล้วก็ know yourself know your ซี
ใช่ค่ะ
วี is very important คือเราต้องรู้จักตัวเองว่าเราจะเราจะ present ตัวเองยังไง ขายตัวเองยังไงให้กรรมการชอบ คิดว่าคิดว่ากรรมการชอบเราจากอะไรบ้าง
ชอบตัวเรา
อุ้ยถามต่อ
ชอบในความที่แบบตัวเราเป็นตัวของเราเองค่ะ เราก็ดึงความจุดเด่นของเราอ่ะบางคนอีฟอยากจะบอกว่ากรรมการบางคนอาจจะดูความสามารถของเรา บางคนมาจากแบบว่าภาคอื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะให้โชว์ talent ของเราอย่างเงี้ยแบบภาษาเหนือภาษาใต้เราพูดไปเลยค่ะกรรมการบางคนเขาก็ชอบก็จะยกตัวอย่างนะคะ
อืม
อย่างเช่นเพื่อนอีฟอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเป็นคนเหนือเขาก็มาเล่าเหมือนแบบประสบการณ์ชีวิตของเขาโดยืเล่าเป็นภาษาเหนืออันเนี้ยก็คือ
ค่ะ อ ม
talent อย่างหนึ่งซึ่งแบบเอ้ยกรรมการเห็นกรรมการเขาก็ชอบเหมือนแสดงถึงความเป็นของตัวเองเลยค่ะพี่ก้อย
จริง อืม
เพราะว่าอีฟแบบได้มา layover กับพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นแบบ recruiter เลยเขาก็แบบพูดเลยบอกว่าเนี่ยพี่อยากให้น้องคนเนี้ยเข้ามาเป็นแบบส่วนหนึ่งในบริษัทของเรานะเพราะน้องเขาเป็นคนตลกแล้วก็แบบ friendly คือแบบน่าจะเข้ากับเพื่อนๆได้แล้วก็เข้ากับทีมงานได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ได้รับเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งของเออบริษัทของเรา
ค่ะ อ๋อ อ่า เออ อ่า เลิศเลยก็คือตลกน่ารัก friendly พูดเหนือ่เป็นตัวของตัวเองเออมีมีหลาย
ใช <chuckles>
condition มาก แต่ว่าเออสุดท้ายนะพี่ก็เชื่อว่าน้องเขาต้องโชว์ความตั้งใจว่าน้องเขาอยากที่จะมาสมัครจริงๆแหละ
จริง
นอกจากแบบ friendly น่ารักเขาต้องเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วแหละน้องอีฟ like throughout one year that you applied for the cabin crew that before before you join Nok Airlines, what was in your mind that you you think you never give up?
I give up a lot <laughs> คือบางคืออีแบบมีท้อค่ะแน่นอนเพราะแบบเราสมัครมาหลายสิบสายก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเรายังไม่ได้สักทีอ่ะพี่ก้อย
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าวเออต้องมีท้อบ้างเนาะ เออ อืม
อุ๊ยทำไมเรายังไม่ได้สักทีอ่ะ P'Koi
เออจนกระทั่งแบบว่าเราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะโอกาสมันจะเป็นของเราอีฟอีฟจะบอกว่าการสมัครแอร์มันขึ้นจังหวะและโอกาสด้วยนะคะคือเหมือนว่าเฮ้ยต่อบางทีเราอาจจะเตรียมตัวดีมากเรามั่นใจว่าครั้งนี้เราได้แน่นอนเอ้าทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีคนที่แบบเขาอาจจะแบบแสดงถึงศักยภาพที่เขาแบบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอีฟอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปท้อค่ะสักวันหนึ่งอ่ะมันจะเป็นวันของเราแน่นอนมันจะมาแน่นอนโดยที่เราอ่ะจะต้องเตรียมตัวเราให้ดีค่ะ
อืม เออ อืม ดีกว่าเรา ถูกไม่ใช่มาแต่คือนั่งอยู่บ้านเฉยๆอย่างนี้ก็คงไม่มาเนาะยังไงบ้างยังไงบ้างเต็มตัวไง
อืม ใช่ ค่ะ เราก็ต้องเตรียมตัวเหมือนว่าข้อมูลของบริษัทที่เรากำลังจะไปว่าเขาแบบว่าอะอันดับแรกเลย ซี อี โอ เราต้องรู้สโลแกนของบริษัทว่า
อืมโอเคอ่ะ ซี อีโอสโลแกน
อืม
like
แล้วก็เอ่อบริษัทที่เขาต้องการรับเราอย่างเงี้ยเขาต้องการจุดยังไงอย่างเช่น Nok Air ต้องการความสดใสร่าเริงเราจะแบบเฮ้ยไปแบบหน้านิ่งๆแบบเปรี้ยวๆเฉียวๆมันก็แบบอะก็ไม่ได้เออก็ต้องแบบเน้นความน่ารักนิดหนึ่งแต่เราก็ต้องแบบ
อ่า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 
smart นะคะในการตอบคำถามแล้วก็ฝึกตอบคำถามตัวเองหน้ากระจกค่ะโดยการเอาคำถามที่เขาเคยรีวิวไว้อะเราก็มาตอบฝึกพูดกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเจอกรรมการเราจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นมากขึ้น
อ่า อืมโอเคดีเลยก็คือ อย่างที่พี่ก้อยพูดตลอดเลยนะคะ study company profile นะคะ แล้วก็เตรียมรู้จักตัวเอง แล้วก็สุดท้ายก็ต้องต้องฝึกเนาะก็ต้อง keep on practicing เหมือนที่น้องอีฟบอก practice makes perfect นะคะ ก็เตรียมเตรียมตัวกับคำถาม แล้วก็สามารถทุกอย่างก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองไหม self study เนาะสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยเออทีนี้แบบอยากรู้ว่าในฐานะที่มาเป็นลูกเรือเราเนี่ยอ่ะเป็นชอบคำถามคำถามเนี้ยกับทุกคนเป็นแอร์ยังไงให้มีความสุขคะ
อืม ก็พยายามคิดบวกเข้าไว้ค่ะอ่ะอีฟจะยกสถานการณ์ตัวอย่างอย่างเช่นพอเราเข้ามาเป็น junior อย่างเงี้ยพี่ทุกคนเขาก็จะมองเราดูเหมือนแบบถ้าบางคนพยายามคิดลบบอกว่าเฮ้ยมาจับผิดเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานของเรานะแต่ว่าถ้าเรามองไปคิดบอกว่าเอ้ยพี่เขาก็แบบมาคอยดูมาคอยเช็คว่าเราอะทำถูกไหมยิ่งเราทำงานเป็นเร็วอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้แบบพี่ๆเขาไว้วางใจว่าเออน้องคนเนี้ยพี่ไว้วางใจได้นะ
So think positively and believe I believe that all the teachers and all the crew friends, they all have good intention. Mm, they're not there to Look if you if you do mistakes, but they they are there to support you and to to tell you the areas that you have to improve, and you you just have to receive the feedback positively. Then you can fly happily. ปิดคลิปหน่อยสิด้วยด้วยคำคมประจำวันนี้
คำคมประจำวันนี้ของอีฟนะคะ อีฟมักจะใช้คำนี้เสมอคือ
ค่ะ
practice makes perfect ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามีการฝึกมีการเตรียมตัวตัวเองที่พร้อมแล้วเนี้ยค่ะ เวลาเราจะไปเจอสถานการณ์ไหน เราก็มั่นใจในการที่จะตอบคำถาม
อืมก็นอกจากมั่นใจในการตอบคำถามการเข้ามาเป็นลูกเรือแล้วว่าการที่เราแบบมีความรู้ที่ดีตลอดเวลาเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องของเรา มันก็ทำให้เราแบบว่าเออสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆวันด้วยนะคะเออวันนี้ขอบคุณน้องอีมากนะคะ
ขอบคุณพี่ก้อยนะคะ
เลิศมาก เอาวันนี้ก็ได้รีวิว โปรเสสนกแอร์นะคะ ได้ทั้ง top five interview question ที่น้องอีฟเนี่ยไปสัมภาษณ์มาเป็นรวบรวมมาแล้ว ห้าคำถามเนี้ยที่น้องๆต้องรู้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นลูกเรือแล้วดีใจด้วยนะคะนี่ก็อย่าลืมกด
ขอบคุณค่ะ
subscribe ติดกระดิ่งให้พี่ก้อยด้วยนะคะ จะได้สาระดีๆ สาระบันเทิงกับพี่ก้อย Expert Crew by พี่ก้อยนะคะ วันนี้พี่ก้อยกับน้องอีฟลาไปก่อนแล้ว